วังห <laughs> ัวมันให้น้องไปวังหัวมันก้อนนี่น้องจังง่ายอยู่นี่อู้อู้ทูมาแล้วมาแล้วข้ามีเอาแหงมาโกบนี่โบยู่นะมองแหลบๆอยู่จัง หลับสบายๆม่ลาอืมอม,อมามามาเอามาหนกหนกหนกเน,น,นี่ยกลับทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีเมือ่อสกุลสกุลที่ยามแรงๆพี่น้องวันนี้อากาศฮอนเลย มาลงน้ำกับลูกชายมา,ชม,มาเชื่อมองให้หน่อยเอามองมาเชื่อป่าบอลอยากได้ไม่ได้ละลองบึกมองไปดูชมเลยปนะ่าบอนจำมเจี๊ยบองไงเลยให้น้อย หนาวะเชือม่องยังไม่ทันได้เลี้ยวซ้มพี่น้อยมาติดม่องเลยปลาไงาถังติดม่องนิดหน่อยหนึ่งม่องโองม่องสามนี่แหละเดี๋ยวก็ปลากิเลบลเลยต้มไกงไซโลเลยก็เป็โลปลาอย่จะเงินมันจะไปยุ่ เอาเหโกบไว้ตอนนี้นะเพื่อความมั่นใจนี่เรยียบลอยละเฮ้ยมาบิ่งโหมันเด้อน้องแมงโหมันก่อนนี้น้องจะงงอยู่นี่พู๊ มาแล้วมาแล้วข้ามีเอาแหวมาโกบนี่โบยู่นะมองแหลบๆอยู่จมอไปถ้ามาเลยถือแนใหญ่นี่หาวิธีเอาก่อนไปดิมือกับมือเบื้องดีอยู่เอ๋อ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  ลูกชายก็ลงน้ำกับปุปิดโ,โ,โอ้โหงนี่ยเลยโหยอดยอดมาแล้วมานี่ตลงมากัมาลดมานี่ไอป,ป่ากโก้ใี่ไหมโอ้อมันลุดเอตะอมองทีนีเลยหาดเอาเลยองนะองององออาองหอเงืเอกหาดัด เรียบร้อยแล้วไนดะ้เงือบห่านนี่แกไ้เลยพี่น้องได้เลยปลาดีเฮหรอเอาปลาไปไว้บมมั่นใจได้นี่โอ้มาแล้วมาแล้วอ้เอานนี่ไ้แล้ว à đèn cứ chụp thôi. à thôi, cá sémon rồi đó, tít mòng lẹp lẹp yu bị đi héng đây, bị vứt héng bơm lên, khỏi nhút nhút, ào coi lấy bắt đầu của mận, để lũ để เดี๋ยวไปกลางมองโตยังไมเเล็กลางมองกันหากลางแล้วด่างเดียวด่างเดียวเก็บแต่ไม้ี่ยประชุดประชุดหนาวเลยพี่น้องพ่อพ่อ เดี๋ยวเอาคล้องมาลูเดี๋ยวพอจะปลดป่าดมองเอาปลาดมองก็ไปหน่อยนี่ถือเลอาถจอแล้ว,วมาปลดเอาปลาแล้วก็มืดนะ À, đây lại là mình, mình đây lại rất tôi nhanh dùng mà cái kang mông đáng sổ, <laughs> Ồ, <xoài là>. <cười> <cười> thì số một đi rồi chói xoay chói lắm chói bà chói bà, bà nói lắm mông mưa lạc mưa thoát chọn tô bà để bây giờ mừng đàn cho thêm, chị tù bà bà tìm chị tù bà tìm chị bà tìm chọn tù bà tìm chọn bà tù bà tù bà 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 นี่ก็พอกินแล้วมันนี่ก็นี่ของไงมนันนี่ได้มาตืมีดด่เลยปประูตรโอ้าบเช็เอปนาสูตรดนี่นะขัดแช่ไดมนี่ลบบลมคองตัวนี้เชื่อทุกอย่างเดะได้ปลาไงม่อกินละบังมามีโอ้ันมามีก็รโดงจาอมันถึงมันนี่ จมไว้หลายพดในี่กันมีเยอะหน้าอย่างนี้มียะเตื้งนะพวกมันเป็นไม่กับตั้งหลายน้อยนะพู้เฉพาะมันยังมีไงอ่งจงไว้หลายพโพดกกมันตายเด้ี่โอ้ยชุกแล้วนี่นี่นะบีบจนโมมว่าบแล้วนะเอามามีชุกมากินนี่นี่ชุกแล้วนี่ชุกแล้ว เด้ออ้ยันได้ตาช่นเลยตาคิดนำพี่นหลายพุทต้นมันสิตายกันนี่จงลายพุดก็บอยญ่ายนะบตึงรีบ มาลเขาถึงน้องชายถึเฝ้ากันบ่ดเต่งเนาะเดี๋ยด <c oughs> เป็นดกคุดจงลายฮะ <c oughs> บือมันล้นใบม,มันล้นแล้วก็เรียบร้อยแล้วตายหมดกกแล้ว่ันซุกเลยเริ่มแก่แล้วนะ nên liệp bật đứng luôn, ăn một tá tím lại tới, này có một miếng mà gìn phong, cả, gì hết thịt. แล้งเลยพอดีได้อาหารแลงเลย คนหมาดถือม่อง <c oughs> การกม่องยังไม่เลี้ยงใช่ไหมเราจะไปถือม่องอันนั้นหนึ่งม่องที่พี่าตาโบส <c oughs> ให้โคปูโคปลาไว้กับนนะมาใส่อะไรก่อนเอาตูไ้ไว้ สูตรกระไดได้ปลาสูตรนี้ลาบแส่ดปลาสูตรปลาอันนี้นีปลาบุกปลาบุกนี่ได้สองตัวแวงขึ้นมากเพราะว่าตกหนังแวงหอดเดเืดโคแล้วก็โทรหาทีมงานโทาบอกไก,ก่มากินดำได้ Si O-Yong กินบอหินอีกินานะจะได้มาะจะได้หินหน้าคนละ

บางบางคันชมจริงเอาเนื้อเท่าหนังดีเฮ <c oughs> ้เรียบร้อยแล้วพี่น้อยสกิร์สิบปิ่งนูคันชมอัะนี้ใช้มัน่าเอาออกนะ่ะชมมันมืดแล้วหามดแดงคั้น,กกนคำะจะเลยเอามาน่าออก อันนี้เชื่อเกิดเชื่อเป็นโนแล้วมะนาวบีบลงไปเลยส่ส้มสีหลาย,ลายสามสมั Kỳ một cái hòn honey, nắp, vietnam chồng, nắp, bê cô, hôn sụp, sếp đệ chân ngôi, nắp, vạn lê tông nà hôn, tông vietnam súp, ní gà, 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 I'll slide on. <laughs> sống đem loại là anh. cho nó như

เดิมนะครับกระตังผ่าต้มต้มหัวปลาเดี๋ยวมีบ่อไก่มากินข้าวนำวันนี้แล้วก็ในนูน่นยายโน่นมีพ่อบ้านดองมากินแรงนำ้ำจืดมาหนึ่หมดเด่นก็เลยมีไข่โคแล้วเนาะในบ้านเพิ่นเป็ดต่อยมานชื่อต้มปลา,าดื่มเหล้าเช้าชื่อจานกับก้อยปลาเลย

บ้านเรามาคือมีพักกระเดาพักกระเมฆมาหนำนี่นี่ครับเออมือนี้มีเปาไก่มาดิเข้าน้ำนี่มาตูดมาเนี่ยตูดมาตูดมาเตือการขนาดเนาะจนไม่ได้ไปเรื่อยๆไม่ได้ไปเรื่อยนุ่มคลิปกิดติดเรื่องเออมื่อยแก่นะ พอดีได้ปามาก็เลยโทรเป็นมากินข้าวน้ำอันนี้พี่น้อย่ะมาแล้วบอกมาพอดีพี่น้อยเรียเอามาหน่ควาับาพไม่เออมามาเอามาเก็บเครื่องนอนน่ได้มาได้พี่ คือยาวนัแหละยานนี่ใครเน mm. ี่ำมาชมแล้วอืมเอามาทำข้าไปเข้าจะนะเออหมอซิอคามเอามากิดดิบมาเด้วกองจ้าวบมาคิดิบถ้าขมิบก็มัดกระพันว่าเขาเลยหาวเลยแ เจนนักบมันน่ได้่ะมันยัเจ็บทองบ้างอยนั้นมาแตงโมมันจิบระว่งไม่ได้ิองยาเป็นไงัางยูัวจำขนาดบานไม่ได้ถ้าสุกอ่อนจนเลีน

bà dơ lại bà Mà nó chồng bà tay nó không nó cái lắm đi cái tỏi đến chị đi mỹ đô kịp bà bà khai chè bà dơ chè bà bà dơ chè chẳng đẹp đẹp chẳng đâu cứ chị ngon ngầu đẹp chị ngon ngầu chị chị ngon ngầu đó à. <laughs> ừ. khay <đá> <laughs> ừ. đào <laughs> ากินข้าวกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องพอดีเบาใกล้เพิ่นกะคิดอิ่มแล้วเพิ่นกระมือก่อนนะครัออยังทันยาเพิ่นเผาเยืม่อมือวิเพิ่นเนี่ยเพิ่นเลยม,มือก่อนอ็อกสาหรับคลิปนี้กับขอบพรคุณใจพี่น้องที่ห้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมตลอดเด้อพี่น้องสาหรับคลิปนี้กะลาพี่ลาน้องไปก่อนนี้บายบายพี่น้อง